ข้อดีข้อเสียของการลดน้ำหนักแบบคีโตเจนิก กินให้เป็นสุขภาพไม่พัง การลดน้ำหนักแบบคีโตเจนิก ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า เป็นอีกเทรนด์การลดน้ำหนักที่กำลังมาแรง
โอ้พระเจ้าจอร์จ
และหลายๆคนทำแล้วก็เห็นผลว่าน้ำหนักลงอย่างชัดเจน
มันยอดมาก
แต่ก็แน่นอนนะว่า แม้ว่าคีโตเจนิกจะเป็นวิธีที่ช่วยให้น้ำหนักลงอย่างรวดเร็ว แต่การลดน้ำหนัก มีทั้งข้อดีและข้อเสียในทุกๆข้อ ทุกๆแบบ เรามาดูกันว่า ข้อดีข้อเสียเหล่านั้นจะมีอะไรบ้าง เพื่อที่จะปรับการกินให้เหมาะสมและสุขภาพไม่พัง ก่อนจะมาฟังเรื่องราวเหล่านี้ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม หรือกด See First ให้กับช่องจินตนาการความรู้ด้วยนะครับ การลดน้ำหนักแบบคีโตเจนิก คืออะไร มาฟังคำตอบกันก่อน การลดน้ำหนักแบบคีโตเจนิก คือการกินอาหารประเภทไขมันเป็นหลัก และงดการกินอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตและน้ำตาล หรือกินในปริมาณที่ต่ำมากๆ ซึ่งเมื่อร่างกายของเราได้รับน้ำตาลในปริมาณต่ำ ก็จะเกิดการดึงไขมันในร่างกายมาเผาผลาญเป็นพลังงานแทน นั่นทำให้เกิดสารตัวหนึ่ง ซึ่งเกิดขึ้นมาจากการสลายไขมัน เรียกว่าคีโตน จึงเกิดเป็นการเรียกการลดน้ำหนักแบบนี้ว่า Ketogenic Diet นั่นเอง หลักการลดน้ำหนักแบบคีโตเจนิก สัดส่วนการกินอาหารแบบคีโตเจนิกนั้น โดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นไขมัน 75% โปรตีน 20% และคาร์โบไฮเดรต 5% ซึ่งคาร์โบไฮเดรตที่ว่านี้ต้องเป็นคาร์โบไฮเดรตจากผักด้วย ไม่ใช่จากข้าวแต่อย่างใด
Okay. Yeah.
ข้อดีของการลดน้ำหนักแบบคีโตเจนิก คือ 1. น้ำหนักลงอย่างรวดเร็ว ที่หลายๆคนเลือกทำวิธีนี้ ก็เพราะว่าการลดน้ำหนักแบบคีโตเจนิก ช่วยให้น้ำหนักลงได้อย่างรวดเร็ว เนื่องจากเราลดพลังงานจากแป้งและน้ำตาลลงไปมาก 2. ไขมันสะสม ถูกนำมาเผาผลาญมากขึ้น เนื่องจากกระบวนการที่บอกไว้ข้างต้นว่า เมื่อร่างกายของเราได้รับน้ำตาลในปริมาณต่ำๆ ก็จะเกิดการดึงไขมันในร่างกายมาเผาผลาญเป็นพลังงานแทน ทำให้ไขมันที่สะสมอยู่ในร่างกายของเรา ถูกนำมาเผาผลาญมากขึ้น ทุกอย่างมันมีข้อดีและข้อเสีย ข้อเสียของการลดน้ำหนักแบบคีโตเจนิคคือ 1. ระบบทางเดินอาหารและระบบขับถ่ายอาจผิดปกติ เนื่องจากเราต้องลดการกินบางอย่าง ทั้งคาร์บและไฟเบอร์ จึงอาจทำให้ระบบขับถ่ายผิดปกติ เกิดอาการท้องผูกได้ 2. ร่างกายขาดสารอาหารบางชนิด อาหารบางชนิด ชาวคีโตก็ไม่สามารถกินได้ เช่น ผักบางชนิด และผลไม้ที่มีน้ำตาล ซึ่งอาจทำให้ร่างกายขาดวิตามิน และสารอาหารต่างๆ ที่อยู่ในผักและผลไม้ได้ 3. เพิ่มความเสี่ยงในการเกิดปัญหาหลอดเลือดหัวใจ การกินแบบคีโตเจนิค จะเน้นการเลือกกินไขมันดี คือไขมันไม่อิ่มตัวทั้งเชิงเดี่ยว และไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อน ซึ่งไขมันอิ่มตัวจากแหล่งเนื้อสัตว์หรือพืช เช่น น้ำมันปาล์ม หรือน้ำมันมะพร้าว อาจทำให้เกิดปัญหาหลอดเลือดหัวใจตามมาได้ 4. เป็นอันตรายต่อผู้ป่วยเบาหวาน เนื่องจากการกินคีโต คือการกินแต่ไขมัน งดแป้ง และน้ำตาลที่เป็นคาร์โบไฮเดรต ซึ่งให้พลังงานหลัก ทำให้เลือดกลายเป็นกรด เสียสมดุลของอินซูลิน ซึ่งเป็นอันตรายต่อผู้ป่วยโรคเบาหวานมาก